มิตซูบิชิไทรทันกระบะยกสูงคันนี้งวดเป็นแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้ได้เลยนะครับอ่าสำหรับคันนี้เป็นมิตซูบิชิไทรทัน สองจุดห้า จี แอล เอส นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ ผมเปิดราคาเป็นแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผมได้สีดำอ่าไฟหน้าฮาโลเจนนะครับก็ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด นะครับขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับผมอ่านี่นะครับในส่วนของแม็กไลเนอร์เนี่ยเป็นแม็กไลเนอร์ที่แบบว่าพร้อมใช้งานอ่าท้ายเดิมๆนะครับรับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ภายในดำอ่ากระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับกุญแจรีโมทแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผมอ่ามีแอร์แบ็กด้วยนะตัวนี้นะแล้วก็ได้เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะครับอ่ามาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเดิมกิ๊บนะครับผมมีระบบช่วยเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะครับคันหน้าเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมอ่ะรับประกันได้ว่าคันนี้คุ้มสุดๆนะครับในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า